ยาฮูสายกินต้องถูกใจสิ่งนี้
งานที่รวมของเด็ดร้านดัง
ของโซนภาคตะวันออกกว่า ยี่สิบห้า ร้าน มาให้ช็อปเพลินถึงใจกลางเมือง กับงาน Eat East สีสันสวรรค์นักกิน ขนเมนู signature อาหารถิ่นทานยาก ร้านอร่อยที่ไม่เคยไปออกงานที่ไหนมาก่อน ยกขบวนกันมาขนาดนี้จะมีร้านอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้หมูชอบมาก เมนูม้วนเตย ทองม้วนสดกรอบใส่ไส้จากร้านซันนี่บริวทำใหม่ร้อนๆแป้งนอกรอบด้านในหนุบไส้ทะลักใครได้มาเดินงานต้องห้ามพลาดจริงๆ
มะยงชิดปั่นเย็นชื่นใจได้เนื้อ
จากร้านเอเดนฟาร์มกลิ่นมะยงชิดหอม รสชาติหวานไม่มากแต่เย็นชื่นใจสุดๆห่อหมกทะเลร้านอร่อยเจ้าดังจากแอสซีฟู้ดศรีราชาพิซซ่าหมูชั่วโมงจากมีสุคาเฟ่ไอติมดอกเกลือและเมนูอร่อยๆจากร้านจันเจ้า ขนมอร่อยๆจากร้านอนอัวคาเฟ่ระยองเจ้าดังน้ำมะปี๊ดพร้อมดื่มเครื่องดื่มสุดจ๊าบจากผลไม้ท้องถิ่นใบโกงกางทอดกรอบอันนี้หมูเพิ่งเคยกินครั้งแรกจากร้านบ้านตาเกลือใบโกงกางสอดไส้หมูเอาไปทอดกรอบราดกับน้ำจิ้มอื้อหืออร่อยจอปูทอดมาแบบร้อนๆผิวนอกกรอบผ่าออกมาเห็นเนื้อปูแบบนี้เลยจุ่มกับน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆขนาดพอดีคำไส้ปูแบบเน้นๆอร่อยมากและยังมีอีกหลายเมนูที่อยากให้ทุกคนได้มาลอง นอกจากนี้ยังมีที่พักที่น่าสนใจและกิจกรรมบนเวทีให้ร่วมสนุกอีกเพียบ มาเจอกันได้ที่ชั้น หก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ยกของเด็ดแห่งโซนภาคตะวันออกมาให้ขนาดนี้ต้องรีบมากันแล้วนะ
บาย